สวัสดีครับ สมัยเกาะยาว <laughs> วันนี้พามาเที่ยวที่ช่องลาด ที่หัวหาด <laughs> ช่องลาดวันนี้ พามาท่องมาเที่ยว ดูเพื่อว่าโควิดโควัดมันหายแล้วจะได้มาท่องมาเที่ยวกัน <laughs> เออได้มาพักผ่อน ที่ว่าโควิดยังก็มาได้เออมาเที่ยว หลบโควิดจากในเมืองมาอยู่ตามบ้านนอกตามเกาะตามอะไร เออ ได้ท่องได้เที่ยวกันสบายใจ เออ <laughs> เออเนี่ยที่ในเกาะในอะไรก็บรรยากาศสวยงามธรรมชาติดีเออ เราจะมาเที่ยวแล้วเราได้บรรยากาศที่ดีๆได้ที่สวยๆงามๆเราก็สุขภาพร่างกายจิตใจแล้วก็ชุ่มชื่นเบิกบาน <laughs> เราไม่ได้นอนหดหู่คิดเรื่องโควิดโควิดเดียว เออว่าเมื่อไหร่มันจะหาย <laughs> เออแล้ว โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นได้มันต้องหายได้นะ เออมันต้องมีเวลาหายมันต้องมียารักษา เราก็ต้องทำใจ นี่ก็ถ่ายที่สวยๆงามๆ ให้พี่ให้น้องได้ดูได้ชมไปก่อน <laughs> เผื่อว่าโควิดอะไรมันหายเราจะได้มาพักผ่อน เออ ที่เราเครียดเครียดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วเราจะได้มาพักมาผ่อนที่ สบายใจ <laughs> เออเนี่ยที่เกาะยาวเนี่ยที่ช่องลาด เขาเรียกว่าแหลมหาด ช่องลาด มาท่องมาเที่ยวมาอะไรกัน เออเมื่อก่อนนี่เขาเนี่ยหนังภาพยนตร์อะไรเขาหนังเขามาถ่ายทำหนังอยู่หลายเรื่องอะหนังต่างประเทศหนังอะไรเขาก็มากันมากกัน หนังไทยหนังอะไรก็เคยมา อยู่ เนี่ยบ้านบ้าน <laughs> หาดที่สวยงามธรรมชาติบรรยากาศดี เออเราได้มาที่ทุ่งกว้างๆโลกกว้างๆที่เราเครียดเรื่องลูกเรื่องอะไรเรามาพบที่บรรยากาศอย่างนี้แล้วก็หาย เครียดเออคนเราก็ต้องมีเวลา มันจึงจะมีโอกาสมั่งนะ เออมันจึงได้มา เออพบสิ่งที่ดีๆพบสิ่งที่สวยๆงามๆ <laughs> เออ ดอกไม้ ริมทะเล สวย หอมดีเหรอหอม ถ้าเรามัวติดคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่เราก็ ไม่ค่อย สวยไม่ค่อยงามในร่างกายของเราก็เกิดทรุดโทรมไป เออ เราถือว่ามันเป็นได้มันต้องหายได้ เออ เราไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมากมายใครกายกอง <laughs> เนี่ยยังมาหาที่สวยๆงามๆให้พี่ได้น้องได้ดูได้ชม เออเวลา อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่จังหวัดต่างๆในประเทศไทย เออได้รู้ได้มองได้เห็นต่างประเทศได้เห็นว่าบ้านเราสวยงามขนาดไหน เออ บรรยากาศบ้านๆธรรมชาติบ้านๆ เออ สวยๆงามๆ เราเครียดเรื่องโควิดแล้วได้ออกมาพอโควิดหายเราได้มาพักผ่อน <laughs> ให้หายคลายเครียด จะได้มีกำลังทำงานทำการต่อไป <laughs> เอนะ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันธรรมดา มีทุกยุคทุกสมัย สมัยก่อนๆก็เป็นโรคอะไรโรคหาโรคอะไรเพราะว่าโรคท้องร่วงโรคอหิวา เออมันก็เป็นไปตามยุคเป็นตามสมัยของมัน คนมากโรคภัยไข้เจ็บก็มาก เนี่ยที่ข้างหน้าก็เป็นเกาะอำเภอเกาะอำเภอเกาะยาวนุ่ยเกาะยาวน้อย ไอ้นี่ที่เกาะนี่ก็เกาะใหญ่ช่องลาดนี่เกาะยาวใหญ่ อันนู้นที่หน้าอำเภอเนาะ เรียกเกาะยาวน้อยอำเภอเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา ดอกไม้ก็สวยงามนี่ดอกไม้ ดอกไม้ที่ริมทะเลเนี่ยสวยงาม มากำลังน้ำขึ้นกำลังสวยเลย หาดสวยน้ำขึ้นพอดีมา น้ำทะเลที่สวยงามเนี่ย <laughs> น้ำขึ้น สวยพอดีเลย บรรยากาศของที่ในเกาะเกาะบ้านนอกเกาะบ้านบ้าน แต่เรามาเที่ยวก็ได้ความสุขเหมือนกันเออมันเงียบสงบดี เออเป็นส่วนตัวส่วนตัว ปูลมปูลมน้ำขึ้น ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วย สมัยเกาะยาวช่อง YouTube นะครับสนับสนุนด้วย <laughs> ให้ได้มีคลิปใหม่ๆให้ ชมสวัสดีนะครับ